สวัสดีค่ะฝากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสุคน วันนี้ไปโรงเรียนค่ะ บ๊ายบาย
บาย คนสวยไปโรงเรียนนะคะ วันนี้
จ้ะ
โอเค เดี๋ยวแม่ไปกันนะจอย แม่ไปไปดูดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปทำงาน อืมไม่ไม่มีไม่มีเวลาแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวดอกมันร่วงก่อน แม่ก็เลยจะไปวันนี้ ไปดูดอกไม้ที่ Harrogate ก่อนนะคะลูกนะ
Where I was born.
จ้ะหนูเกิดที่ Harrogate สวย
สวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ
สวยเป็นคนสวย
สวัสดีสุผู้สุคนเนาะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ วันนี้พามา Harrogate พาจอยมาเดินดูดอกไม้จากควงนี่แหละส่วนจอย
อืม
อยากมาแห้งแต่ว่ามัน
บานแล้ว
บานมาก แต่ว่าก็ยังเหลือให้ชมอยู่พี่น้องค่ะ
แต่
มันไม่มีโอกาสเนาะจอยหมายถึงว่า
ใช่ แดดไม่มีด้วยนะวันเนี้ย
แดดไม่มีเออว่าจะรอให้วันไหนแดดก็ดอกไม้ก็คงร่วงก่อน เดี๋ยวจะพาจอยเดินไปเบิ่งแฟตจอย
ว่านั่นที่รักยืนรอใหญ่เลยนะหมา
เออ <laughs> แล้วพี่น้อง
หมา
อุ่นหญิงจอยสวยมากๆเลย
สวย
สวยเหมือนดอกไม้แหละจอย ไปแถวนี้ก็เขตแถวนี้ก็จะมีแต่แฟลตจอย
สวย
มีแต่แฟลตอืมไม่ใช่แฟลตของพี่ทั้งหมดนะ <laughs> นั่นแฟลตพี่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพี่จะพาเดินไปพาจอยไปส่องเบิ่งแฟลต
ใช่ไหม เป็นแฟลตพี่ เผื่ออนาคตจะย้ายหนี
เออ
แล้วก็เช่าแฟลตพี่สายอยู่
มาอยู่ด้วยกันเวลาแก่เพราะว่าสิสิปีนขึ้นไปได้บ่ล่ะ
เออค่อยๆเกาะ
ชั้นสามจอยปีนไปเออ
เออค่อยๆเกาะค่อยๆโหนเอาตอดขึ้นไปเอา
เออ
นะ
อันมีคนถามว่าแฟลตมีคนเช่าหรือบ่มันเช่าตั้งแต่เราประกาศจ้ะ เราประกาศตั้งแต่หนึ่งหลังจากคนคนเก่าเพิ่นย้ายออกหนึ่งเดือน ก็มีคนเช่าเลยเนาะค่ะ ตลอด เพราะว่าอยู่นี่การซื้อขายการเช่าการอะไรง่ายมากๆนะพี่น้อง คนเขาจะย้ายบ้านบ่อยจ้ะ คนย้ายบ้านบ่อย
โรงเรียนนี่พี่ใช่ไหม
แบนมันจะยาวไปสมัยก่อนเป็นคล้ายๆว่า เป็นบ้านคนรวยจ้ะนะจอยเขาจะไม่ได้แบ่งไงแต่ก่อน
เออ มันคล้ายๆมันมันมันคล้ายๆเสี้ยวพระจันทร์อ่ะ
เขาว่าเด้เขาว่า เออ มันจะอ้อมนี่ของพี่
เออ
ชั้นสามอ่ะอะไร
ข้างบนข้างบนใช่ไหม
เออเออตัวข้างบนน่ะ ชั้นสามอ่ะ
อ๋อ
เออ มันจะมีหนึ่งสองสามแล้วก็ชั้นใต้ดิน
เออเพราะว่าชั้นข้างบนมันก็มองเห็นวิวดีดิ
อืม วิวสวย เออ
อ่า
พี่โอเคอยู่พี่ชอบอยู่แต่ว่ามันไม่เหมาะกับเด็กน้อยไงจอยเพราะเออ Royal Crescent เธอคิดเอายาวไปหุ่นจอย
ใช่ มันเป็นแบบ
อ้อมไปนู่นพี่น้องค่ะ <laughs> ว่าบ้านนี้มันจะติดกับสวนสาธารณะนี่แหละที่พาน้องเมลี่มาประจำนะ
เออ คือมันมันทำเลดีพูดถึงอ่ะ
เออทำเลดีเดินเข้าไปในเมือง
ทำเลดี
ห้านาทีนะจอยเดินเข้าในเมือง
อ่ะ ทำเลดีใช่
พี่น้องคะ อันนี้จะพามาทำ music เด้อพี่น้องเด้อ ด้านหลังนี่คือด้านที่ทรายเดินมาตะกี้จากแฟลตเนาะนี่แหละคือสวนสาธารณะที่ทรายชอบมาเล่นกับน้องเมลีตั้งแต่ตอนน้องเล็กๆน้องเมลีเกิดที่นี่เนาะพี่น้องค่ะแล้วก็อยู่ที่นี่ประมาณสามปีแล้วถึงย้ายไปอยู่เวเธอร์บี้สวนสาธารณะสาธารณะตัวนี้เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องดอกไม้ในช่วงหน้าสปริงอันนี้ปลายเดือนเนาะปลายเดือนเมษาเนาะพี่น้องคะทรายจะถ่ายให้ดูว่ามันสวยขนาดไหนพี่น้องคะเนาะสวยมากๆเลย สวยพี่น้อง จะพยายามแบบว่าแพนกล้องให้ช้าที่สุดนะพี่น้องค่ะเพราะว่ามีคนเวียนหัวเนาะ <laughs> ว่าทรายถ่ายวิดีโอเวียนหัวมากว่างั้น <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆจ้ะทรายจะถ่ายใกล้ๆให้ดูนะพี่น้องเป็นดอกซากุระเด้อพี่น้อง หรือ cherry blossom เนาะ cherry blossom สวยมากๆเสียทีมันไม่มีแดดพี่น้องคะ ถ้าแดดนี้มันจะฉ่ำมากๆเลยใส่ จะเอียงไปทางไหนให้มูเจ้าเห็นเออทางนี้ ทางนี้ สวย เนาะ cherry blossom พี่น้องช่วงนี้จะเกิด เนาะแต่ว่ามันจะร่วงเร็วอยู่ประมาณอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ได้เนาะพี่น้องคะนี่เส้นนี้ตรงไปแล้วก็ไปเส้นนู้นเดี๋ยวจะพาไปเนาะพี่น้องคะเป็นสวนสาธารณะ ใหญ่คนจะเอาม้ามาเดินมาวิ่งออกกำลังกายเนาะพี่น้อง เส้นนู้นจะเป็นพุ่มให้เราถ่ายรูปไปถ่ายรูปปะ
เฮ้ยพี่หนาว
หนาวไหม
เย็นพี่เพื่อนเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่พี่เพื่อนไม่เคยเห็นจอยหนาวขนาดนี้ดูซะ
เออ
ดูกันซะเพื่อน
นี่แหละพี่น้อง พูดได้คำเดียวว่าสวยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละที่ทรายพูดถึงว่าอุโมงค์ดอกไม้ อุโมงค์ดอกไม้ ทางรถวิ่งอยู่นู่นนะจอยเข้าไปในเมือง ถ้าแดดออกมานี่มันจะแจ่มมากๆพี่น้องจะสวยกว่านี้อันนี้มันออกค่อนข้างจะมืดแต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ ในสวนสาธารณะนี่แหละที่ทรายเดินผ่านวันนั้น กับน้องมะลีกับพ่อไม้ เนาะพี่น้อง ถ้าหน้าหน้าไออะไรนะเขาเรียกหน้าหนาวก็สวยนะ เวลามีหิมะจ้ะ หิมะจะขาวโพลนไปเต็ม เนาะทรายเคยมาถ่าย รูปกับน้องวิลีตอนหิมะตกจ้ะ เนาะทรายจะพาเขาไปถ่ายแบบว่าใกล้ๆแบบ มันซูมให้ทุกคนดูเลย พยายามช้าที่สุดนะพี่น้อง พยายามถ่ายถ่ายถ่ายให้ช้าที่สุด ให้คนได้เห็นเพราะว่า เพิ่นเวียนหัวนะบางคนน่ะ อืมมันสวยจ้ะ ความสวยนี่คือจับใจเลยพี่น้อง ไม่มีกลิ่นนะทรายว่าทรายดมดูทรายก็ไม่ได้กลิ่นนะ Cherry blossom ซากุระ ใช่ไหม ทรายพูดถูกไหมพี่น้อง ภาษาไทยทรายไม่รู้แต่ว่า ภาษาอังกฤษคือ Cherry blossom อันนี้คือ นู่นตรงไปนู่นแล้วก็ลงไปอีกอีกด้านนู้นเดี๋ยวทรายจะพาเดินไปด้านนู้นพี่น้อง มันค่อนข้างจะมืดเพราะว่ามันมันครึ้ม มันเลือกวันไม่ได้ค่ะพี่น้องคะวันนี้เราว่างตรงกันกับจอยก็เลยมา ก็เลยมาด้วยกัน นู่นจอยคุยกับเขานู่นเขาชอบเอาหมามาเดินคนที่นี่ชอบเลี้ยงหมาพี่น้อง เลี้ยงหมาเป็นเพื่อนเห็นไหมนะ จอยคุยกับเขาอยู่นะเขาก็เอาหมามาเดินเนาะ แต่ว่าที่ Harrogate นี้มันจะมีสวนสาธารณะเยอะมากพี่น้อง หลายแห่งแต่ว่าตรงนี้จะขึ้นชื่อ ดอกเอ่อ cherry blossom เห็นไหม อันนี้ก็ยัง มีให้เห็นอยู่จ้ะดารารัตน์ หรือว่า daffodil daffodil ก็ยังมีให้เห็นอยู่ บางอันก็เหี่ยวไปแล้วอันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะพี่น้องค่ะเขาจะยังไม่ตัดนะพี่น้องเห็นไหมเขาตัดหญ้าแล้วตัดหญ้า แต่ว่าเขาจะเว้นระยะตรงที่มี ดอกไม้ไว้ให้มันจนมันเหี่ยวนานไปหน่อยเขาถึงมาตัดนะพี่น้อง อันนี้ก็ ดารารัตน์ daffodil ลองถ่ายแต่ละมุมให้ทุกคนดูด้วยพี่น้องค่ะ เพราะว่าจังหวะก็คือให้คนเดินผ่านก่อนเนาะเห็นไหมนุ่นเขาก็ถ่ายวิดีโอให้หมาเขาอยู่นู่นพี่น้อง ก็คือรอจังหวะให้คนเดินผ่านไป ถ้ามันแดดออกมานี่โอ้ยพี่น้องใช้อธิบายว่าถูกเลยว่าจะสวยขนาดไหน <laughs> เนาะอันนี้มันไม่แดด นี่แหละก็ได้เท่านี้แหละโอ้สวยพี่น้องเอ้ย เป็นพุ่มแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อุโมงค์ดอกไม้เหมือนทุกคนบอกทรายล่ะสวยมากๆตรงนี้นะสวยมากเลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ยิ่งสวยกว่านี้ค่ะอันนี้มันโรยนิดนึงแล้วนะนี่ โรยมานิดนึงแล้วโรยร่วงนิดนึงแล้ว เนาะคุณน่ะพี่น้องเอ้ย ต้องมาปลายเดือนเมษาเนาะค่ะต้นเดือนพฤษภาแล้วบางปีมันก็ต้นเดือนพฤษภาเพิ่งบานเนาะมันแล้วแต่อากาศปีนี้บานเร็ว ปีนี้บานเร็วก็คือตั้งแต่วันที่ยี่สิบ เมษาเลยแหละยี่สิบเอ็ดเมษามั้งมันบานเนาะเห็นคนโพสต์ นี่แหละพี่น้องมันก็จะเป็น อุโมงค์ดอกไม้เนาะทรายยืนอยู่นี่ทรายจะลองกลับด้านไปนู่น เห็นไหมพาหมามาเดินพี่น้อง เราจะค่อยๆแพนกล้องเนาะให้ให้มูเจ้า บ่ ตาล่ายนะเห็นบ่จะไม่ได้เดินจะถ่ายแบบนี้ให้ดู วันนี้ก็จะอยู่นี่แหละจ้ะเนาะจะไม่เดินเข้าไปในเมืองนะพี่น้องคะตั้งใจมา กับ ถ่ายรูปกับซากุระโดยเฉพาะพี่น้องคะเนาะ ก็จะอยู่นี่แหละกันไม่ใช่ทั้งวันจ้ะเพราะว่าจอยต้องไปทำงานอยู่ทรายก็ต้องไปรับลูกก็อยู่ประมาณถึงบ่ายโอ้ถึงอ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงก็กลับกันแล้วเนาะมาตั้งแต่เช้าส่งน้องเมลีเสร็จนั่นแหละจ้ะส่งน้องเมลีเสร็จก็ พากันขับรถมาใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีขับมาเนาะก็ประมาณพวกทรายมาถึงนี่ประมาณ เก้าโมงสี่สิบ นั่นแหละสิบเอ็ดโมงก็คงจะกลับเนาะพี่น้องค่ะนี่แหละ วันนี้มาเพื่อเธอโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็มาเพื่อทุกคน <laughs> หมายถึงคนที่ชอบนะสำหรับทรายนี้จะถ่ายเก็บไว้ไม่เคยเบื่อ ปีไหนปีไหนก็จะมาถ้าถ้าถ้าได้โอกาสแล้วก็จังหวะเนาะปีสามสี่ปีที่แล้วบททรายพาย่ามา พาย่ามามาธุระแล้วก็เดินผ่านมาทางนี้แหละเนาะนั่นแหละตอนนี้ย่าเขาจะเดินไม่ค่อยได้แบบว่า ไกลมากนะนะจ๊ะเนาะต้องใช้ไม้ไม้เท้าเขานั่นแหละแต่เขาจะเดินไกลไม่ค่อยได้เท่าไหร่เขาก็จะไม่ได้มาด้วยเนาะสวยพี่น้องคะ เนี่ย เนาะทรายไม่รู้ว่าด้านไหนจะชัดทรายจะลองหันหันให้ทุกคนดูนะคะว่าจะด้านไหนมันจะโอเคกว่ากันนะนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าทำพยายามทำช้าๆดีที่ไม่มีลม ได้อย่างเสียอย่างพี่น้องไม่มีลมแต่ว่า แต่ว่าไม่แดดก็เลยจะไม่ค่อยสดเท่าไหร่ เนาะด้านไหนสวย <laughs> สำหรับทรายนี่ตาจะแพ้นะพี่น้องคะตาไม่ใช่แพ้นี่หรอกมันจะเป็นขุย ไป ตาทรายจะเป็นแบบว่ามันเป็นโรคนะพี่น้อง นี่เห็นไหมหน้ากระโลกก็รอจังหวะให้มันหายเองทาเอาเอาครีมแต้มแต้มแต้มเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรอบๆนี้เนาะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวทรายจะพาเดินไปทางนี้ นี่แหละ สวย ถ่ายมืดเลย บรรยากาศดี อยู่เมือง Harrogate เด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ Harrogate อันนี้วันที่พวกสายถ่ายอยู่นี่วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันพุธนะแม่จ้ะ เดี๋ยวทรายจะเขียนให้ดูเนาะ จะได้จำได้ว่าในช่วงวันไหน ปีที่แล้ว โอ้ไม่ใช่ปีที่แล้ว สองปีที่แล้วที่ทรายถ่ายนะ มันต้นเดือนพฤษภาพี่น้อง อันนี้ถ้าต้นเดือนพฤษภาก็คงจะร่วงไปเยอะแล้ว ต้นเดือนพฤษภาเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเส้นนู้น เส้นนู้นจ้ะ อืม เดินไปนู่น มีคนที่เดินไปนั่นน่ะจ้ะ เพิ่นบอกทรายว่าให้เดินไปทางนี้ หมายถึงว่าเดินกลับหลังไปทางนี้ Amazing แล้วว่า Amazing ฟู เอ่อ ถ่ายโฟโต้ได้สวยแล้วบอกว่า นี่ เดินไปทางนี้ เดี๋ยวทรายจะพาทุกคนเดินไปนะพี่น้อง เห็นไหม ต้นเล็กๆก็มีเขาเอามาปลูกแบบว่าปลูกซ่อมนะพี่น้อง ปกติแล้วถ้าเป็นต้นที่เขาปลูกไว้นานๆเนี่ยต้นใหญ่แบบนั้นจ้ะ ต้นใหญ่ๆเนาะ นี่เห็นไหม ต้นเล็กๆนี่เอามาปลูกซ่อม เพราะว่าบางต้นมันจะตายนะคะ เห็นไหมนั่น ต้นนั้นตาย พี่น้องคะ สวยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เสนอคำว่าสวย สวย สวย สวยพี่น้อง beautiful เนาะ วันนี้จะเสนอคำว่าสวยนะ นู่นฝั่งนู้นก็ถ่ายรูป เห็นแต่คนยืนแต่งตัวอะไรไม่รู้ นู่นทำเหมือนกับทำไอรายการอะไรไม่รู้ แล้วก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจของคนเนาะ มันมีหลายสวนสาธารณะจ้ะ แต่ว่าสวนสาธารณะสาธารณะตัวนี้จะสวยในเรื่องของดอกไม้ นี่แหละฤดูนี้แหละสวย ถ้าฤดูร้อนก็จะไม่มีดอกไม้ก็จะเป็นมาเดินอาบแล้วนั่งอาบแดดปิกนิกกันนะจ๊ะ คนที่นี่ก็จะเป็นมิตรค่ะ เห็นไหมยายเสื้อขาวๆเดินไปนั้นเพิ่นก็เห็นทรายถ่ายเพิ่นก็ beautiful นี่สิก็คือว่าสวยเนาะประมาณนี้นะพี่น้องจอยนู่นเขามาทำรายการอะไรนู่นหมายถึงถ่ายเหมือนเหมือนใส่ชุดอะไรเลยน่ะจอยเห็นไหมใส่ชุดอะไรน่ะจอย
นักรบพี่
เออชุดนักรบเป็นบ่ไว้นักรบคือมันจะเข้ากันกับซากุระเหมือน
นี่ไงนี่ก็จะมารบกับจอยไง
นักรบอะไรจะมาถ่ายในซากุระเนาะนั่นแหละเนาะ
ไม่ไม่ก็
จริงๆใส่ชุดเหมือนนักรบจริงๆตัวละจอยนั่น
ใช่เขาจะทำเหมือนกับว่าโปรโมทโปสเตอร์สักอย่างอย่าง
อืมมาค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ปันนักจัดรายการเนี่ยวันนี้วันนี้จะพาทุกคนมาเนาะมาดูโอ้ยสวยเลยสออนไลน์คนเขามาถ่ายเยอะมาก แล้วก็คนเขาจะรู้นะจอยว่าที่นี่ถ่ายรูปคนผ่านไปผ่านมาจอยเขาจะบอก beautiful เพิ่นมาบอกให้พี่เดินไปนู่นไปถ่ายจะสวยพระป่านะแต่ว่าหนาว
เป็นสาวญี่ปุ่นนะวันนี้พี่เราอะ
วันนี้เออวันนี้เป็นสาวญี่ปุ่น
เข้ากับเลยเพื่อนๆซากุระเลยเนี่ย
เข้ากับซากุระวันนี้แต่งตัวให้เข้ากับซากุระเนาะจอย
จ้ะคนเขาก็ถ่ายอะไรกันเยอะแยะจ้ะไม่มีไม่ใช่มีแต่จอยกับพี่ทรายนะ
เออเหมือนไทย
นู่นเขาก็ไปนั่งแอบถ่ายลงใน TikTok อยู่นะเห็นเต้นอยู่เมื่อกี้
เออเออเออนั่นเออเต้น
ไม่
TikTok มาเนี่ยจอย
ใช่ใช่เขาเต้นเมื่อกี้จอยเห็นเขาเต้นอยู่
อ่า
จอยเกือบวิ่งเข้าในฟิล์มเขาเลย
แบบไหน TikTok เธอเต้น
โอ้จอยคงเต้นไม่ได้ไวอะพี่
วันนี้จะถ่าย TikTok ให้เธอมา
<laughs> เต้นใหญ่นะ
สวยพี่น้องบอกได้คำเดียวว่าสวยวันนี้ก็คือ เสนอคำว่าสวยค่ะพี่น้องสวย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 มาก
คนสวยต้องอยู่กับดอกไม้ที่สวย
โอ้
อืม
คนสวยว่าสัน thank you <laughs> เย็นไม่เย็นก็จะได้บรรยากาศวันนี้เน้นเน้นดอกไม้เลยค่ะเน้นเน้นดอกไม้ไม่พาไปในเมืองไม่พาไปไหนนะ
อืม
มาเน้นดอกไม้วันนี้
ถ่ายเก็บเอาไว้
ถ่ายเก็บไว้อืม
แต่ละปี
สวยทางนี้นี่ยายเสื้อเขียวตะกี้โอ้ยจอยเพิ่นบ่อยากหยุดเว้าเลยเนาะจอยเนาะ <laughs> แกไม่อยากหยุดพูดเลยพี่น้องคะก็เลยบอกว่าจะไปแล้วจะไปแล้วคุณเขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าอันไทยยังไม่รู้คือกัน <laughs> เห็นบ่ไปเธอก็เป็นนางแบบพี่จอย อืม
นางแบบที่สวยที่สุด
นางแบบเอ้าแบตก็จะหมดนางแบบที่สวยที่สุดในโลกของจายก็คือจอย
นางงามจักรวาล
<laughs> นางงามจักรวาล <laughs> สวยจอยสวย
มิสไทยแลนด์เวอร์ จอยเป็นบ้าแล้วนี่ดมแล้วดมอีกกับพี่
แต่มันไม่มีไม่มีกลิ่นนะจอยเนาะ
เออ
ไม่มีกลิ่นนะพี่น้องเด้อ
พี่พี่ ข้างหลังพี่มาแล้วซามูไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้ซามูไรมาแล้วเพิ่นจะมาถ่ายหยังก็บ่รู้เนาะอันคนนั้นเพิ่นรีวิวอันนั้นเพิ่นเพิ่นถ่ายรูปเพื่อจะรีวิวของเพิ่นจ้ะอันคนเขาเจ้าก็ถ่ายแต่เอ๊ะไม่รู้อะไร แต่งตัวซามูไรใส่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออใส่เหมือนตั๊กแตน ออกออกมาถ่ายทางนี้สวยอยู่จอยเบิง มันจะแดดมากกว่ากันไง ข้างนอกนี่ อืม สวย อันนี้ต้นเขามาปลูกอีกเห็นบ่ต้นเล็กๆเนาะโอ้คงจะสวยน่าดูเลยโตขึ้นมานี่ นี่ หลายต้นเลยจ้ะ เออเขาจะทำเป็นอุโมงค์ให้มันสวยๆเลย อันนี้คือกล้อง GoPro นะพี่น้องค่ะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะสวยพวกมีเจ้าดูเอาเด้อว่า GoPro หรือโทรศัพท์ที่ผ่านมานั้นเป็นกล้องโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์หมดแบตแล้วสายก็เลยจะเอา GoPro ถ่ายให้ทุกคนดู มัน ดูมืดไป อันนี้คือพุ่มที่คนตะกี้นี่ถ่ายนั่งถ่าย เนาะเขารีวิวของเขา โอ้ยสวยพี่น้องค่ะ ให้ทุกคนดูชัดๆ จอยไปจอดคุยกับเขาอีกแล้ว จอยเขาชอบคุยนะพี่น้องนู่นจอยยืนอยู่นู่น
Videos
Yeah.
for anything specific, just out of curiosity, because I noticed yourself with other people.
Pardon?
Oh no, there was other photographers here. That's why I was just wondering if you were taking a.
My I do video. I'm, I have a YouTube. Yeah, I have YouTube channel.
Okay.
Yeah.
Oh, fantastic.
Yeah. <laughs> I just come for visit. I, I not live in here. I live in Harrogate. Oh, Wetherby. Wetherby.
Okay.
Yeah, and then just come visit a cherry blossom. Yeah.
Fair enough. Well, enjoy.
Yeah, thank you. <laughs> สวยไหมพี่น้องมันมันยังไงไม่รู้ หมายถึงกล้องนะกล้องนะ ไม่รู้มันยังไง กล้อง GoPro นี่มันไม่รู้ชัดหรือเปล่าเพราะนั้นเพิ่นมาถามใช่นะว่า เธอเป็นไอ้ช่างภาพบ่ว่าซั่นก็เลยว่าไม่ใช่ว่าซั่นฉันมีไอ้ YouTube Channel ฉันก็เลยมาถ่าย ให้คน YouTube ดูด้วยว่าซั่น Enjoy เห็นไหมเพราะเพิ่นไม่รู้ใส่ชุดอะไรเนาะพี่น้องถ่ายเนี่ย <laughs> ใส่ไม่รู้เขามาถ่ายอะไรไม่รู้ <laughs> ให้เห็นสองสองบรรยากาศหมายถึงว่าสองสองอย่าง อันนี้จากกล้อง GoPro เนาะพี่น้อง เราจะหันกลับด้าน จะเป็นพุ่ม สวยจ้ะ เราจะพาเดินขึ้นไป ดูเนาะย้อนอดีตอันนี้ก็เข็นรถมานี่มันเป็นร้อยครั้งแล้วพี่น้องเข็นรถให้น้องเมลี เล็กๆเนาะพี่น้องมานางชอบมาดูรถไฟพี่น้องเป็นทางรถไฟเนาะ อยู่เมืองนี้สบายง่ายเดินทางสะดวกพี่น้องเอ้า หันกลับไปทางโน้นสวยมาก เป็นแถวไปพี่น้องสีเขา สวยแต่วันนี้ท้องฟ้าไม่สีฟ้าเนาะถ้าเป็นสีฟ้า blue sky นี่ดอกไม้จะแบบแจ่มกว่านี้ เนาะ เมืองนี้ก็สะดวกสบายในการเดินทางพี่น้องคะ Harrogate มีรถไฟเนาะ แล้วก็มี รถประจำทาง แล้วก็เหมือนสายว่าไม่ไกลจากสนามบินสนามบินลีดบรัดฟอร์ดเด้อไม่เกินสามสิบนาทีจากนี่ไป ไม่ถึงด้วยซ้ำพี่น้องจากที่นี่ไป อันนี้เป็นสะพานเนาะเราจะถ่ายให้ดูในทางรถไฟเขา เป็นรถไฟผ่าน มันจะไปลีดจ้ะ ไปลีดไป ยอร์กไปลอนดอนเนาะพี่น้องคะ ถือว่าโอเคมากที่ที่ประเทศนี้ในการเดินทางของเขาเนาะพี่น้องค่ะ ไปลอนดอนก็ไม่เกิน สองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงกว่าๆประมาณนี้ พี่น้องนี่เข้าในเมืองจ้ะเนาะฝั่งนี้เข้าในเมือง มันจะมีรถไฟมาไหมใส่อยากเห็นตอนที่รถไฟมาน้องมิลีตัวเล็กๆเนาะ ตื่นเต้นมากพี่น้อง ตื่นเต้นมากให้ใส่อุ้มดูตอนนางเล็กๆเนาะให้อุ้มขึ้นแม่แม่รถไฟมาหรือยังนี่แหละพี่น้อง <laughs> แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนใส่อยู่ที่นี่เนาะเขายังไม่มีรั้วสูงขนาดนี้แล้วก็เป็นรั้วไม้เล็กๆเตี้ยๆเนาะเมลีก็ยืนเกาะรั้วได้อันนี้เขาจะทำสูงขึ้นเพื่อความปลอดภัยของเด็กน้อยเนาะ ทำรั้วสูงขึ้น มาแล้วได้ภาพช็อตสวยเลยพี่น้อง จะให้ดู กำลังมา อันนี้ไปลีดนะคะด้านนี้ไปลีด ถ้าเข้าไปด้านนี้ก็คือเข้าไปในเมือง Harrogate ไปยอร์กไป ไหนก็ว่าไปไงมาแล้ว ปูนปูน <laughs> เขาเวฟวินใส่ใส่ แล้วนั้นเขาก็จะบีบแตรพี่น้องเขาก็จะบีบแตรปี๊ดปี๊ดใส่น้องเมรีถ้าเขาเห็นเด็กน้อยเนาะ นี่แหละ โอ้ได้เห็นมาตลอดเลย ทุกห้านาทีทุกสิบนาที พี่น้องจ๋า ไป เห็นว่าเวลาหน้าร้อนเนาะร้อนๆคนก็จะเต็มปูเสือปูเสือเขาให้ปิกนิกได้เนาะค่ะพี่น้องแต่ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นคนนิยมแบบว่าดังฟืนดังไฟก่อก่อไฟเขาไม่ให้ก่อแต่ว่าปิกนิกซื้อเอาส้มตำมาตำเอาเอาข้าวมากินนอนอาบแดดเนี่ยโอเคเนาะเต็มเลยถ้าเป็นหน้าหนาวก็สวยค่ะเวลาหิมะตกมันจะขาวโพลนไปหมดเลย เนาะ อันนี้หน้าสปริงนะพี่น้องคะหน้าสปริง ตอนที่ทรายถ่ายอยู่นี่คือเดือนปลายเดือนเมษา มันจะออกไม่ไม่ไม่ มันจะออกไม่ ไม่ตรงวันเนาะหมายถึงว่าไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมแต่ละปีนะ ปีก่อนๆทรายมานั่น ต้นเดือน ต้นเดือนพฤษภาเพิ่งออกอันนี้มันจะร่วงแล้วนี่ เนาะเกือบต้นเดือนเกือบไปปลายเดือนเมษากำลังจะร่วงแล้วนี่ จอยยังคุยกับเพิ่นอยู่นะผู้นั้นเพิ่นเป็นช่างถ่ายภาพ นั่นแหละพี่น้องค่ะ สวยงามมากๆเลย จะกลับกันแล้ว ไม่พาไปในเมืองนะวันนี้เพราะว่ามันนั่น มันไม่มีเวลาพอจ้ะเดี๋ยวจอยเขาก็จะได้ไปทำงานสักหน่อย
ไม่เขาอยู่ทางนู้นเขาทางเรา
อะไรนะจอย เออ <laughs> มันเล่นโดรนอ่ะนะคนหนึ่ง fly โดรนก็คือหมายถึงว่าเอาโดรนขึ้น ดูมุมสูงอ่ะนะจ๊ะแต่สวยมากๆเลยนั่น ดูมุมสูง
อืม
เบิ่งหุ่นจอยขวามือเฮานั่นบลูเบลจอย
โอ้ เห็นแต่มืออ่ะ
มันแม่นบ่
เออมันมองไม่เห็นหรอกข้างในจะสวยมันมันงามจริงๆนะบูจริงๆพี่บูเบลอะ
บลูเบล อืม งามจอยมึงนี่ อันนี้รถมันติดขึ้นคอยจักหน่อยก็เลยถ่ายให้ดูลักษณะแถว อังกฤษ ทางเหนือจะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เลยจะเป็นแบบนี้แหละ มีหมู่บ้านมีเมือง แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่เป็นฟาร์มนะจอยเนาะเห็นบ่นะ
ใช่ อันนี้ Harewood House อ๋อรถติดตรงนี้นี่เอง
อืม
เพราะว่าเขาเก็บขยะแล้วทีนี้รถมันสวนกันไม่ได้มั้ง
ถนัดอยู่ครับรถยากจ้ะขับรถไมเคิลจะเป็นเก่งๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ขับ
ไม่ได้จับบ่อย
เอออันนี้จับตลอดนะ
อือฮึ โอ้ดอก ดอกน้ำมันจ้ะ
อืมเหลืองสวยเลย อันนี้รถไปหลีดจอย
ใช่ไหม
อืม อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะจอยก็เป็น
จ้ะ
แบบนี้แหละจ้ะ ทางอังกฤษพี่ชอบอยู่มันเป็นสัดเป็นส่วนดีจอย ถึงแล้วพี่น้องค่ะเนาะมาถึงบ้านหญิงจอยจ้าเดี๋ยวจะแวะไปดื่มชากาแฟกับจอยก่อนแล้วก็จะกลับบ้านจอยก็จะไปทำงาน
ถึงแล้วจ้ะ ถึงแล้ว
จะจบคลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
บาย